สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปาง ร่วมส่งความสุขปีใหม่ พ.ศ. 2567 วันที่ 13 - 14 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นายศร ธีปฏิมากร ปศุสัตว์จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนบน จังหวัดลำปาง บูรณาการการทำงานออกหน่วยให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้สุนัขและแมว ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปาง ตามนโยบายการส่งความสุขมอบให้เกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปี พ.ศ. 2567 ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จากการดำเนินงานได้ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวจำนวน 100 ตัวให้สุนัขและแมว รวมทั้งให้ความรู้และความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และการดูแลสุนัขและแมวในการกำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายและปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ